สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะพบกับดิฉันชนกพรโพธิสารค่ะซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ยังได้นำรายการนี้บันทึกรายการเพื่อไปออกอากาศผ่านทางสถานีเคเบิลทีวีสถานีวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามอีกด้วยนะคะวันนี้ที่มาวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพค่ะโดยเฉพาะเรื่องของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว.จังหวัดมหาสารคามพร้อมๆกับในส่วนของการเตรียมความพร้อมในการเฝ้ารับเสด็จในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมเยือนราษฎรแล้วก็เยี่ยมเยือนหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว.ด้วยนะคะวันนี้ดิฉันมาที่ห้องทำงานของท่านนายแพทย์สาธารณสุขมาพบกับแขกรับเชิญของรายการท่านนายแพทย์คิมหันยงรัตนกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามสวัสดีค่ะคุณหมอคิมหันคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะก่อนอื่นเมื่อสักครู่โปรยหัวไปถึงเรื่องของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว.จังหวัดมหาสารคามมีที่มาที่ไปยังไงคะเห็นว่าเพิ่งได้รับพระราชทานเมื่อ2ปีที่ผ่านมานี่เอง
ครับคือหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับแต่เดิมเนี่ย เริ่มแรกจะมีทั้งหมด48 จังหวัด วัตถุประสงค์ของหน่วยแพทย์ก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยการคมนาคมยังยากลำบาก ก็มีหลายที่ที่โรงพยาบาลเราในยุคนั้นกระทรวงสาธารณสุขยังกระจายตัวยังไม่ทั่วถึงเหมือนปัจจุบันเนี่ย จากการที่พระองค์ท่านได้เสด็จไป ตามเสด็จท่านในหลวงของเรานะไปตามที่ต่างๆจะพบว่าชาวบ้านเราเนี่ย ยังได้รับความทุกข์ยากในเรื่องการเจ็บป่วยอยู่ในหลายๆแห่ง สมเด็จย่านะผมขออนุญาตเรียกเป็นสั้นๆสมเด็จย่าเนี่ยท่านเห็นว่าชาวบ้านเราเดือดร้อนเยอะ ก็เลยท่านก็เลยได้ มีจิตเมตตาจะให้มีการช่วยเหลือด้านการเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์ท่านก็เลยได้มาตั้งเนี่ยเรียกหน่วยแพทย์อาสา นะครับขึ้นเราก็เลยได้พระราชทานนามว่าหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ โดยที่เมื่อตั้งเป็นหน่วยแพทย์แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการดำเนินงานก็จะต้องมีค่าใช้จ่าย ก็เลยได้มีการตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อให้มูลนิธิเนี่ย ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานนะฮะพระองค์ท่านก็ใช้ในการอาสาสมัคร นะครับก็ได้มีการ รับสมัคร เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราโดยเฉพาะพวกแพทย์ทันตแพทย์เภสัชอะไรพวกนี้นะครับ ในการที่จะออกไปตรวจ ผู้อาสาสมัครพวกนี้จะไม่มีค่าตอบแทนนะครับก็ไปทำก็คือ ใช้ว่าอาสาสมัครก็คือทำ ด้วยถวายองค์ท่านจริงๆนะครับ แล้วเราก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้ก็เรียกสาย สายแพทย์สายบริการโดยตรงก็จะมีสายสนับสนุน ก็คือพวกที่ไม่ได้เป็นเจ้าที่ด้านสาธารณสุขก็จะอาจจะเป็นประชาชน ทั่วไปในพื้นที่เป็นข้าราชการก็ได้ เป็นพนักงานขับรถไปอะไรนะซึ่งส่วนหนึ่งก็ได้มีการ ช่วย ทำให้หน่วยแพทย์เราเนี่ยไปถึงที่หมายได้นะครับ ส่วนยาเนี่ยฮะยาอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆนี่ ส่วนหนึ่งก็ได้การรับสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุขแต่ส่วนใหญ่จะได้จากมูลนิธิของพสวนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ เราก็มีการออกหน่วยแพทย์ไปทั่วประเทศนะครับ ต่อมาเนี่ยฮะก็มาถึงของสารคามนะฮะ ก็มีการคิดว่าบ้านเราหลายที่นะสารคามก็ยังมีพื้นที่ที่ ยังยากลำบากห่างไกลอยู่เหมือนกันถึงแม้ปัจจุบันจะดีขึ้นแต่เดิมเยอะ ทางจังหวัดนะฮะในขณะนั้นก็เลยคิดว่าอยากจะ ขอเข้าไปในโครงการของหน่วยแพทย์ อาสาด้วยนะพสว ก็ได้มีการประชุมนะฮะแล้วก็ได้ทำเรื่องไปที่มูลนิธิพสวนะครับ ทางมูลนิธิพสวก็ได้อนุญาตให้ทาง จังหวัดมหาสารคามได้เข้าร่วมเป็นจังหวัดในโครงการพสว ก็ได้เข้าร่วมเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2555 นะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดที่ลำดับที่ 55 ของประเทศไทยซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 55 นะฮะถือว่าสารคามเข้ามาเป็นจังหวัดสุดท้ายครับ
ถือว่าเป็นจังหวัดล่าสุดเลยนะคะจึงเป็นที่มาของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าพอสวที่เรารู้จักกันดีมหาสารคามมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เป็นลำดับที่55แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ผ่านมาเราได้มีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารณปัจจุบันนี้อาสาสมัครเรามีอยู่เยอะไหมคะ
ถ้า ในสารคามนะฮะขณะนี้เนี่ยที่มีข้อมูลอยู่คือมีผู้สมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยที่รับอนุญาตแล้วเนี่ยประมาณ 2,000 ท่านครับ
ทั้งสองสาย
ทุกสายเลยครับรวมกันประมาณ 2,000 ท่านครับ
ในการออกปฏิบัติงานออกไปให้การบริการประชาชนเรามีการจัดวางแผนหรือว่าเตรียมงานกันยังไงบ้างคะ
ตัวนี้ก็จะมีตอนต้นปีนะฮะคือช่วงนี้นะฮะของทุกปีเนี่ยประมาณเนี่ยเดือน มิถุนายนกรกฎาเนี่ย เราจะมีการทำแผน ของปีเราจะใช้แผนตามปีงบประมาณนะเริ่มตุลา ของปีนี้ไปจบเดือนกันยาปีถัดไปเนี่ย เราต้องทำแผนก่อนฮะแล้วก็ต้องส่งแผนเนี่ย ไปให้ที่มูลนิธิพสวนะฮะ ให้ทางมูลนิธิพสวเนี่ยเห็นชอบ เพราะว่าทางนู้นจะต้องสนับสนุนที่บอกว่าสนับสนุนยาสนับสนุนอะไรมานะให้ทางนู้นเห็นชอบ มันมัดแผนมานะครับ เมื่อเราได้รับเนื้อแผนเราก็จะดำเนินการตามแผนที่เราดำเนินการไว้ ส่วนการออกเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยของสารคามตอนนี้กำหนดว่าออกเดือนละครั้ง คือแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันนะฮะบางจังหวัดจะออกโดยเฉลี่ยที่ออกมากสุดคือเดือนละ2 ครั้ง ก็ที่ออกน้อยเป็นปกติก็คือจะเดือนละครั้งอย่างน้อยนะครับ ในการออกแต่ละพื้นที่เราก็เลือกกระจายไปหลายๆอำเภอ ถ้าอำเภอที่กันดารหน่อยเราจะจัดออกหลายครั้งแต่ว่าอาจจะคนละตำบลคนละพื้นที่นะครับ ที่ในการออกเนี่ยนะครับเราก็จะมีการประสานขออาสาสมัคร เนี่ยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยไปควรจะมีแพทย์กี่คนอะไรเงี้ยเราจะขอแล้วก็ ทางอาสาสมัครก็จะแจ้งชื่อเข้ามาแล้วเราก็จะมาคัดไว้จำนวนหนึ่งแล้วก็จัดเหมือนกับจัดตาราง ออกไปทำงานนะครับ งั้นออกไปครั้งหนึ่งก็จะประมาณ 30-50 ท่านนะครับเฉพาะของหน่วยแพทย์ไป นะครับที่เราทำกันมานี่ในการออกของสารคามที่ออกมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะมีประชากรมีคนไข้มารับบริการโดยประมาณเนี่ย200 กว่าคนขึ้นไปก็เฉลี่ยประมาณ250ต่อครั้งครับ
ส่วนใหญ่เวลาเราจะเห็นมีการออกจังหวัดเคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชน ก็จะออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวลงไปด้วยใช่ไหมคะ กับการไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเราพบเห็นในเรื่องของสุขภาพประชาชนเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรคพื้นฐานนะก็จะเป็นโรคทางเดินหายใจโรคทางเดินอาหารนะครับ แต่โรคพวกนี้เนี่ยทุกวันนี้ก็คิดว่าความสำคัญเนี่ยความรุนแรงลดลงไปเยอะ เพราะว่าการแพทย์ของเราเจริญแล้วก็ผมเชื่อว่าการป้องกันโรค การสร้างสุขภาพของคนไทยเนี่ยมีความรู้ดีขึ้น ก็สามารถป้องกันตัวเองได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่โรคที่ตอนนี้ทวีความสำคัญขึ้นที่ทางพสวให้ความสนใจก็คือโรคเกี่ยวกับทางฟันครับ ตอนนี้โรคทันตกรรมแล้วโรคทางเดินอาหารโรคทางกายเนี่ย ปัจจุบันนี้ผมว่า ปัญหาลดลง แต่โรคทางด้านทันตกรรมเนี่ยปัญหายังเยอะอยู่ นะทางมูลนิธิพสวก็ เห็นปัญหาก็เปลี่ยนฮะก็ใช่ว่าเริ่มมาสนับสนุนอยากให้ออกทางด้านทันตกรรมมากขึ้น นั้นแต่เห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยหน่วยทันตกรรมเราจะออกน้อยฮะแต่ทุกวันนี้หน่วยทันตกรรมนี่จะ ออก ขนาดใหญ่เท่ากับหน่วยแพทย์ นั้นเราก็มีการบริการทันตกรรมมากขึ้นครับ
ในขั้นตอนของการออกไปให้บริการประชาชนนะคะ ถ้าหากว่าพบว่าประชาชนป่วย ไม่สบายแล้วก็ต้องมีการรักษาอย่างต่อเนื่อง เราจะมีการส่งตัวผู้ป่วยยังไงคะ
ครับอันนี้ถ้าในพื้นที่เราเจอนะฮะเราพบว่าผู้ป่วยเนี่ย เจ็บป่วยรุนแรงเกินกว่า ความสามารถในการรักษาณที่นั้นได้เนี่ย เราจะมีระบบส่งต่อฮะคือใช้ระบบส่งต่อของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก แล้วส่งไปโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขนะครับ หรือถ้ารักษาไม่ได้ก็จะส่งต่อไปเรื่อยๆจนถึงอาจจะต้องถึงกรุงเทพก็เคยมีฮะไปถึงจุฬาถึงอะไรเนี่ย ในการส่งต่อนี่นะครับทางมูลที่พรวก็จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ สำหรับคนไข้รายนั้นถือว่าอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ ก็ เขาก็จะไม่เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะบางทีเป็นคนยากจนไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับงั้นจะอำนวยความสะดวกให้ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำกันเป็นระบบครับ แล้วพระองค์ท่านก็จะมีการมาให้เรารายงานกันว่าคนที่ เป็นอย่างเงี้ยผลการติดตามเป็นยังไงก็จะต้องสรุปรายงานประจำปีส่งไปครับ
แล้วก็ในการออกปฏิบัติการในแต่ละครั้งเมื่อสักครู่คุณหมอกิมหันบอกว่าจะมีอาสาที่เข้ามาให้บริการมีหน่วยงานภายนอกหรือว่าภาคเอกชนภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยช่วยกับเราบ้างไหมคะ
ก็ที่เป็นอยู่ส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนราชการอื่นเข้ามาร่วมก็ ที่ร่วมกับเราอย่างใกล้ชิดก็จะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เพราะบางครั้งในการไปออกก็อาจจะไปเจอคนชรา หรือคนที่เป็นผู้พิการ อะไรที่จะต้องมีการให้การช่วยเหลืออย่างอื่นนะครับซึ่งเช่นการช่วยเหลือเรื่องค่าครองชีพ เป็นผู้พิการนี่ก็จะได้สิทธิ์ของผู้พิการเนี่ยซึ่ง ทางกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์เขาจะมีงบประมาณดูแล เขาก็จะออกไปด้วยร่วมไปกับเราเป็นหลัก อีกส่วนหนึ่งที่ปัจจุบันนี้จะมาออกเพิ่มมากขึ้นที่มาร่วมในครั้งหลังๆนี้ก็จะเป็นพวกทางด้าน กระทรวงเกษตรก็คือกรมปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์นี่จะมาออกลักษณะที่ว่าไปให้ความรู้ เกี่ยวกับชาวบ้านเรื่องเกี่ยวกับโรคทางโรคของ
พวกสารเคมีใน
ปศุสัตว์ พวกปศุสัตว์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องวัวควายเรื่องสัตว์เลี้ยงอะไรที่มีปัญหา
ร่างกาย
คือการออกให้บริการของปศุสัตว์เนี่ย จะเน้นเรื่องการให้ความรู้จะไม่ได้ไปเน้นเรื่องการตรวจรักษา นะครับเป็นหลักครับตอนนี้ก็จะมีอยู่
ค่ะ
3งานหลักๆแค่นี้ครับ
สำหรับท่านที่ติดตามรายการในช่วงเวลานี้อยู่นะคะสนใจถ้าหากว่าตัวเองไม่ได้เป็นบุคลากรทางแพทย์หรือพยาบาลแต่ว่าเป็นประชาชนทั่วไปหรือว่าทำงานด้านอื่นอยากจะสมัครเข้ามาเป็นสายสนับสนุนบ้างหรือว่าคนที่เป็นแพทย์พยาบาลไม่ได้เป็นสมาชิกอยากจะเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกบ้างต้องทำยังไงคะ
ครับ ก็ง่ายๆก็คือมาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยครับมาบอกมาติดต่อเราที่นี่เลยครับว่า อยาก เข้าร่วมของงานมูลนิธิพสวนะครับ ก็จะมาเขียนใบสมัครที่นี่ได้นะครับ อีกทางหนึ่งก็คือเข้าเว็บไซต์ของสำนักงานนะครับก็ไปค้นในเว็บไซต์ก็จะมีฮะเรื่องสมัครเป็นสมาชิกพสว ก็เขียนไปในนั้นเลยฮะเราปริ้นแบบฟอร์มกรอกแล้วก็ส่งมาที่เรา แล้วเรานี่ก็จะ เราจะเป็นคนส่งต่อไปที่มูลนิธิพสวนะครับซึ่งทางนู้นก็จะเป็นคน
อ๋อ
พิจารณาอนุมัตินะครับเมื่อได้รับอนุมัติเขาจะแจ้งกลับมาแล้วว่าอนุมัติ ให้เป็นสมาชิกเราก็จะแจ้งกลับไป คนที่จะเป็นสมาชิกเนี่ยทางมูลนิธิจะส่งนะฮะเขาเรียกผ้า กับกระเป๋าที่เป็นเครื่องหมายเขาจะว่าอาจจะเคยเห็นนะฮะ มาให้แล้วก็สมาชิกก็จะเอาไปตัดเป็นเสื้อจะมีแบบมาให้พร้อม คือจะไม่ได้ตัดมาให้นะเพราะว่าแต่ละคนนี่มัน
ใจไม่เท่ากัน
ไซส์ไม่เท่ากันก็เป็นหน้าที่ของอาสาสมัครที่จะต้องไปวัดแล้วไปตัดตามแบบ คือจริงจะมีทั้งผ้ามีกระเป๋าเครื่องหมายมีทั้งแบบมาพร้อมเลยสุภาพสตรีอะไรผู้ชายแล้วก็จะมีทั้งว่าให้ปักชื่ออย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับบอกมาเสร็จเลยครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเข้ามาเป็นอาสาสมัครในมูลนิธิ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว เราเป็นสมาชิกแล้วสามารถออกไปร่วมบริการกับสมาชิกในจังหวัดอื่นๆได้ไหมคะ
อ๋ออันนี้ไม่จำกัดฮะไม่จำกัดเพียงแต่ว่าเวลาจะออกเนี่ย เราจะต้องมาขอดูกำหนดการที่จังหวัดนิดหนึ่งว่าที่นี่เขาจะออกวันไหนกันที่ไหนเนี่ย แล้วเราก็แจ้งความจำนงไว้นะครับ ตรงนี้ก็ สมาชิกนี่ก็ไม่ใช่ว่าจำกัดว่าเป็นที่จังหวัดนี้แล้วต้องอยู่จังหวัดนี้เท่านั้นนะครับจริงๆพอเราย้ายไปจังหวัดอื่นอะไรเนี่ยเราก็ไปได้ ไปร่วมงานเขาก็ไปที่สาธารณสุขจังหวัดนั้นๆแล้วก็ไปขอตารางกำหนดการทำงานเนี่ยได้ครับก็สามารถทำได้ทุกที่ แล้วในการทำงานนี้ครับทางมูลนิธิเขาจะเก็บข้อมูลนะฮะว่าใครไปออกอะไรกี่ครั้ง พอออกเสร็จแล้วเนี่ย เบื้องต้นก็จะมีเป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะมีพระราชทานเข็มเครื่องหมายนะครับซึ่งของสารคามเราเนี่ย ก็เปลี่ยนมาได้2 ปีนะพระองค์ตัวประธานมูลนิธินะองค์ประธานก็จะเสด็จเยี่ยมเราในเดือนมิถุนายนนี้เองนะคือวันที่23นี้นะครับใครเป็นสมาชิกแรกๆเนี่ยก็จะได้พระราชทานเข็มเครื่องหมาย ที่ถ้าเราไปออกหน่วยอาสาเนี่ยทำงานไปเนี่ยเขาจะเก็บตัวเลข ก็แล้วแต่ระดับนะแพทย์กี่ครั้งจะได้เข็มอะไรได้เครื่องหมายอะไร สูงสุดคือโล่ คือจะมีทุกตำแหน่งฮะไปออกนี่จะได้หมดเพียงแต่ว่า สายแพทย์อาจจะออกน้อยครั้งกว่าเช่น30ครั้งได้โล่แต่ว่าถ้าเป็นสายสนับสนุนนี่อาจจะต้องออก ถึง100ครั้งอะไรนะครับก็จะมี เครื่องหมายเข็มเครื่องหมายสัญลักษณ์ให้ ใช้ประดับในโอกาสต่างๆได้ครับ
แล้วก็มาถึงเรื่องสำคัญนะคะซึ่งในโอกาสที่จังหวัดมหาสารคามได้รับพระราชทานให้เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในลำดับที่55แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในฐานะของประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวจะได้เสด็จเยี่ยมเรากำหนดไว้คือวันที่23มิถุนายนใช่ไหมคะกำหนดไว้ที่ไหนคะ
ที่บ้านเมืองเตานะโรงเรียนบ้านเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ในการเสด็จครั้งนี้คือปกติของท่าน พระหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยจะเสด็จเนี่ย เฉลี่ยก็คือว่า2 ปีครั้งหนึ่งในแต่ละจังหวัด
มีการเสด็จเยี่ยมหนึ่ง
งั้น ครับงั้นตอนนี้จังหวัดเยอะมากพระองค์ท่านก็จะเหนื่อยฮะ เพราะว่า อะไร55 จังหวัดในภายใน2 ปีต้องไปเยี่ยมให้ครบทุกที่นะครับ ฉะนั้นสารคามเรานี่จะเป็นครั้งแรก ที่พระองค์ท่านเสด็จ นะครับเที่ยวนี้มาก็คือ ก็ให้เป็นการเยี่ยมหน่วยแพทย์มาให้กำลังใจแล้วก็จะมาถือโอกาสที่พระองค์ท่านจะพระราชทานเข็มเครื่องหมายนะครับให้กับกรรมการ ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือสมาชิกนะครับ แล้วก็ รับพระราชทานเข็มสำหรับคนที่ปฏิบัติงานครบตามเกณฑ์ นั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือจะพบสมาชิกครับ ก็คือจะให้โอกาสสมาชิกเนี่ยเข้าเฝ้า นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมก็คือมีร้องเพลงร่วมกันนะครับ ก็เพลงที่กำหนดไว้ก็ปัจจุบันที่จะกำหนดให้ร้องอยู่2เพลงนะฮะเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงของจังหวัดมหาสารคาม อันนี้ทางมหาสารคามเราก็เลือกไว้แล้วนะครับ
เตรียมเพลงอะไรไว้บอกได้ไหมคะ
ผ มจำชื่อไม่ได้ครับ
มหาสารคามแดนฝันหรือเปล่าคะ
ครับ น่าจะเป็นนั่นเป็นเพลงนั้นนะฮะ
ค่ะเป็นเพลงที่เราชาวมหาสารคามรู้จักกันดี
ก็ ครับ ครับครับนั่นก็เป็นเพลงนี้แหละฮะแล้วก็เพลงที่2นี่พระองค์ท่านจะกำหนดเองครับ แต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เดี๋ยวส่วนหน้าจะแจ้งมาครับ ว่าเป็นเพลงอะไร นะครับแล้วพระองค์ท่านจะ ร้องร่วมร้องด้วยนะครับแห่งที่2ครับ
เราได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านสถานที่แล้วก็เตรียมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อให้บริการประชาชนในวันที่ต้องเฝ้ารับเสด็จยังไงบ้างคะ
ตรงนี้ก็เราได้ประสานทางเรื่องพื้นที่นะเขาเป็นโรงเรียนที่ว่าโรงเรียนเมืองเตาที่เป็นโรงเรียนในสังกัดของอบจ.ก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่นั่นเราก็จะมีเช้าฮะตั้งแต่ 7 นาฬิกาเลยหน่วยแพทย์เราจะไปถึงที่นั่น จะเริ่มบริการประมาณ 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะฮะ ในการตรวจบริการรักษาโรคทั่วไปโรคทันตกรรม ให้คำปรึกษาทางด้านปศุสัตว์ เสร็จแล้วก็ประมาณ 11 นาฬิกาก็จะปิดให้บริการนะครับ หลังจากนั้นก็ทาง สมาชิกก็จะต้องไปเตรียมรับเสด็จนะครับ ในส่วนหนึ่งนี่ก็หน่วยแพทย์ที่จะมีการดูแลคนไข้อาจจะมีคนไข้บางคนที่คิดว่า เจ็บป่วยที่ มีความรุนแรงหรือต้องการความช่วยเหลืออย่างยิ่งเนี่ย ก็จะคัดเลือกส่วนหนึ่งไว้ใน เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ ก็จะจัดเตรียมไว้นี่หลังจากนั้นเนี่ยเตรียมในการยิงสมาชิกก็จะต้องเตรียมไปเตรียมพร้อมนะฮะในการรับเสด็จแล้วก็ไปเตรียมที่จะ มีกิจกรรมกับพระองค์ท่านก็คือ ไป จัดคิวถ่ายรูปฉายพระรูปนะว่าใคร
ถ่ายพระรูปร่วมกับพระองค์ท่าน
พระองค์ท่านจะให้ทุกคนมาฉายพระรูป แล้วฉายพระรูปนี่ก็เสร็จแล้วพระองค์ท่านจะมี ทางมูลนิธิจะ ทำรูปถ่ายมาส่งให้สมาชิกทุกคนนะฮะที่ได้ฉายพระรูปก็จะมีเป็นชุดๆเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็เยอะคราวนี้ของสารคามเท่าที่เช็คสมาชิก 2,000 กว่าท่านเนี่ย เท่าที่ได้จำนวนตอนนี้คิดว่าจะมีคนไปเข้าเฝ้าเนี่ย ที่ว่างจะไปเข้าเฝ้าในเที่ยวนี้ประมาณ 1,200 คนครับ งั้นฉายพระรูปก็คงจะเยอะครับเพราะว่าชุดหนึ่งประมาณ30คนก็ต้อง
หลายคิว
40 กว่าครั้งฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่านานพอสมควรนะก็คิดว่าครับ
แล้วในโอกาสนี้เราจะได้เชิญชวนประชาชนร่วมเฝ้ารับเสด็จหรือไปรับบริการจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวของจังหวัดมหาสารคามได้ยังไงเมื่อไหร่และก็เวลาด้วยค่ะ
ครับก็วันที่ 23 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ตั้งแต่เช้าเลยนะ 8 นาฬิกานะครับก็เชิญชวนถ้า ใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บริเวณใกล้ๆนะฮะก็เดินทางไป ก็ไม่ห้ามไกลๆนะฮะแต่ว่าจะเห็นว่าจะเดินทางลำบาก
ถ้าไม่ลำบากนะ
ครับก็ใกล้ๆไปแล้วก็มีลูกหลานอะไรก็พาไปได้นะครับเพราะว่าการเสด็จครั้งนี้ของพระองค์ท่านเนี่ย ท่านจะมีของเล่นมาแจกเด็กๆด้วยนะครับ
ค่ะใช่เหมือนเราที่เห็นในถ่ายทอดในทีวีนะ
ครับตอนนี้จะถ้าพระองค์ท่านจะมีของเล่นไปแจกเด็กๆตลอดก็ ไปฮะมีแจกให้ทุกคนครับมีแจกให้เด็กทุกคน
สถานที่ที่ไหนนะคะ
ก็โรงเรียนเมืองเตานะฮะที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ก็เชิญชวนฮะประชาสัมพันธ์ว่า2 ปีนะฮะกว่าเราจะได้มีโอกาสพบพระองค์ท่านครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากเชิญชวนพวกเราไป เข้าเฝ้านะครับไม่เจ็บป่วยก็ไปเข้าเฝ้านะครับ รับเสด็จนะครับไปชื่นชมว่ามีแล้วก็ถ้ามีลูกหลานเล็กๆก็ พาไปรับของพระราชทานของเด็กเล่นครับผม
ถือได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในฐานะของประธานกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิพอสวนะคะจะได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรแล้วก็เยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวของจังหวัดมหาสารคามถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่ได้พระราชทานแล้วก็มาเสด็จเยี่ยมในครั้งนี้เนื่องมาจากว่าเราเพิ่งได้รับพระราชทานให้เป็นจังหวัดพอสวลำดับที่55แล้วก็เป็นลำดับล่าสุดด้วยนะคะในโอกาสนี้ค่ะในส่วนของการออกไปให้บริการของเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิของหน่วยแพทย์อาสาของพอสวของจังหวัดมหาสารคามในแต่ละครั้งคุณหมอกิมหันมีอะไรอยากจะเชิญชวนหรือว่าอยากจะให้ประชาชนมารับบริการอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมลืมเลยนี่นะฮะในการออกปกติเนี่ยครับที่จังหวัดสารคามเราเนี่ยจะมีเฉพาะ สมาชิกในพื้นที่ ของพสวที่ออกไปให้บริการนะแต่กรณีที่พระองค์ท่านเสด็จเนี่ย จะมีเพิ่มมาก็คือจะมีหน่วยแพทย์จากส่วนกลางมาด้วย ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นหน่วยแพทย์อาสาที่อยู่ที่จุฬากศรีราชเป็นหลักนะฮะ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งก็คือล่าสุดจะมีหน่วยหนึ่งคือโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ก็จะมาร่วมตรวจด้วยนะนั่นก็จะเป็นหน่วยคณะแพทย์ใหญ่
ชุดใหญ่
มากครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ผมก็เรียนว่าถ้าท่านผู้ใดมี ข้อสงสัยหรือมีการเจ็บป่วยใดๆไม่เจ็บป่วยก็ได้นะแต่สงสัยในอาการอะไรเนี่ย ก็เชิญชวนนะครับ ก็ไปที่ จุดที่เราออกพสวในทุกที่ได้เลยครับเพราะเราจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบล่วงหน้าเนี่ย นะฮะก็เชิญชวนมาใช้บริการของเราได้นะครับ ไม่ก็การมาใช้บริการนี้ก็ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายอย่างใดนะครับและถ้าจำเป็นจะต้องส่งรักษาต่อ ในระดับที่สูงขึ้น เราก็จะส่งไปรักษาโดยที่ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันครับแล้วกรณีที่ต้องเดินทางไกลเอาไปถึงกรุงเทพอะไรเนี่ย จริงเราก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าพาหนะเดินทางให้ส่วนหนึ่งครับ นั่นก็อยากเชิญชวนนะครับพวกเราที่ คิดว่ามีข้อสงสัยเรื่องสุขภาพหรือขณะนั้นเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาทันใดทันใดก็ อยากให้มาใช้บริการของเราได้ครับด้วยความยินดีครับ
ในช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วค่ะช่วงสุดท้ายของรายการอยากให้คุณหมอกิมหันได้ฝากให้ประชาชนได้ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ระมัดระวังโรคที่เกิดมาในช่วงที่หน้าฝนเนี่ยค่ะ
ครับโรคหน้าฝนนะครับส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ฝนจะตกนะเรื่องอะไรก็ที่เราจะเป็นกันเยอะก็เป็นโรคทางเดินหายใจอะไรพวกนั้นนะครับแต่โรคหนึ่งที่ เป็นแล้วอันตรายฮะช่วงหน้าฝนเนี่ยที่เราค่อนข้างเป็นห่วงแล้วในปีที่แล้วก็ เจ็บป่วยกันเยอะฮะก็คือ โรคไข้เลือดออกนะครับโรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่จะมา กับฤดูฝน สารคามเราปีที่แล้วก็เป็นกันเยอะนะฮะอัตราป่วยถึง300กว่าต่อแสนประชากรนี่ถือว่าสูงมากๆนะครับ
มีผู้เสียชีวิตไหมคะปีที่แล้ว
ก็ปีที่แล้วนี่ทางเราโชคดีว่ายังไม่มีนะครับแต่ก็คิดว่า คือวิทยาศาสตร์การแพทย์เรื่องการแพทย์เราเจริญขึ้น ก็โชคดีที่เราสามารถ รักษาผู้ป่วยได้ทันนะครับ แต่ก็อย่างไรก็ตามฮะ การเจ็บป่วยพวกนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ ก็อยากประชาสัมพันธ์นะให้พวกเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง นะครับเพราะว่าช่วงนี้ไข่ยุงที่ไข่ไว้พอโดนน้ำฝนก็จะฟักเป็นตัว เราก็ช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลาย ตรงในสิ่งแวดล้อมในบ้านก็ช่วยป้องกันบุตรหลาน อย่าให้ถูกยุงกัดนะให้นอนที่มุ้งกลางอะไรพวกนั้นไปนะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ถ้าบุตรหลานมีอาการเจ็บป่วยเป็นไข้อะไรเนี่ย โดยเฉพาะที่โดนยุงกัดตอนกลางวันนะฮะถ้าดอก หรือกลับจากโรงเรียนมามีอาการอะไรก็อยากให้ สงสัยอย่างไรก็ช่วยพาไปบุตรหลานไปหาหมอนะครับจะได้ตรวจดู โรคไข้เลือดออกเนี่ยแต่ก่อนจะพบในเด็กเยอะฮะปัจจุบันนี้ก็เรียนว่าในผู้ใหญ่เราก็ทุกวันนี้ก็ไม่ยอมแพ้เด็กแล้วนะครับ ก็เริ่มป่วยแล้วฮะเห็น แล้วก็ในประเทศไทยเราเนี่ยมีผู้ป่วยผู้ใหญ่เสียชีวิตแล้วนะครับมีเหมือนกันฮะ ก็งั้นโรคที่ผมเป็นห่วงนะฮะสำหรับช่วงหน้าฝนนี้ โรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะให้พวกเราระมัดระวัง เวลาโดนฝนโดนอะไรก็รีบอาบน้ำแล้วทำตัวให้อุ่นนะ ทำความอุ่นให้แก่ร่างกาย แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนะครับจะทำให้ร่างกายแข็งแรงต่อสู้กับอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือ ขอความร่วมมือครับช่วยกันดูแลยุงนะฮะจัดการกำจัดยุงลูกน้ำอะไรให้หมดนะครับเพื่อลูกหลานเราจะได้ไม่เป็นไข้เลือดออกครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณในความร่วมมือจากพวกเราทุกคนอีกครั้งครับ
มาคุยกับคุณหมอก็ต้องทิ้งไม่ได้เรื่องของสุขภาพนะคะยังไงก็ตามแต่นะคะในขณะที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวของจังหวัดมหาสารคามนะคะได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปตามพื้นที่หมู่บ้านตำบลเนี่ยเราก็จะได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกันล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะซึ่งท่านสามารถติดตามในช่วงข่าว 7 นาฬิกาของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะก็จะมีการพูดถึงแผนปฏิบัติการการกำหนดการในการออกไปให้บริการประชาชนแล้วก็นอกจากนี้นะคะในวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายนนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเฝ้ารับเสด็จในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนประชาชนและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวที่จังหวัดมหาสารคามนะคะโดยในวันที่ 23 เนี่ยจะมาที่โรงเรียนเมืองเตาวิทยาคมที่บ้านหนองเลิงตำบลเมืองเตาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามก็ไปรับบริการกันได้ตั้งแต่ 8 นาฬิกานะคะแล้วช่วงบ่ายก็ค่อยไปเฝ้ารับเสด็จด้วยกันค่ะมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะคุณหมอคะ
คงไม่มีแล้วครับก็เชิญชวนนะฮะเชิญชวนพวกเราฮะเพราะว่า นานๆ จะมีโอกาสเนี่ยเพราะว่าพระองค์ท่าน
2 ปี
ครับ2 ปีครั้งนะฮะ2 ปีจะมาครั้งหนึ่งแล้วพระองค์ท่านก็ เดี๋ยวนี้ก็อายุเยอะนะฮะก็อาจจะเดินทางลำบากเนี่ยงั้นผมว่าเป็นโอกาสดีฮะอยากเชิญชวนพวกเราให้มาเข้าเฝ้าไม่จำกัดจำนวนนะครับไม่จำกัดเลยเข้าเฝ้าได้ใกล้ชิดเลยครับ
และวันนี้เวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามหมดเวลานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังที่สำคัญขอบคุณนายแพทย์คิมหันยงรัตนกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะค่ะและเราสองคนก็จะลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะกลับมาติดตามรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามได้ใหม่ในวันจันทร์สัปดาห์หน้าวันนี้ดิฉันชนกพรโพธิสารผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยนายแพทย์คิมหันยงรัตนกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
หลงรักใครสารคาม งามตรึงอุรา